กลยไตอักเสบหมายถึงการติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในบริเวณกรอยไตแบ่งเป็นกรวยไตอักเสบชนิดเฉียบพลันซึ่งมีอาการแสดงชัดเจนและนับว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงแต่เมื่อได้รับการรักษาจะหายได้ภายใน2-3ถึงสสัปดาห์และกรอยไตอักเสบชนิดเรื้อรังที่ไม่มีอาการแสดงชัดเจนแต่จะเป็นเป็นหายหายเรื้อรังซึ่งมักเกิดจากการรักษาหรือควบคุมสาเหตุของโรคไม่ได้ผู้ป่วย มาเป็นโรคโดยไม่รู้ตัวจึงไม่ได้รับการรักษาเมื่อปล่อยไว้นานๆเข้าจะกลายเป็นภาวะไตาวายเรื้อรังได้สวัสดีค่ะดิฉันสุจิตราทองจันทร์ค่ะเป็นเจ้าของบริษัีรูกทุ่งแล้วก็นักจัดรายการวิทยุค่ะอดีตเคยป่วยเป็นกรวยไตยอักเสบค่ะด้วยงานของเรานะคะกลางวันเนี่ยนั่งจัดรายการอยู่ ใช้เวลานานาหลายชั่วโมงค่ะและกลางคืนก็ต้องไปกุมูรีรุกงุ่งนะคะก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเข้าห้องน้ําน้อยนะคะกัน้นปัสสาวะก็เลยทําให้กลววไตอักเสบเวลาจะเป็นนะคะอยู่ดีๆก็จะเป็นไข้หนาวสาั่นค่ะหนาวลึกเข้าไปถึงในกระดูกเลยค่ะวันนั้นวันที่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นกลวยไตยอักเสบจริงๆเนี่ยก็คือขับรถไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะขับจากชชยภูมิไปก็คือใช้เวลาเดินทางนาน ขับไปถึงเนี่ยลงจากรถไม่ได้เลยค่ะปวดมากแล้วต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะก็คือต้องฉีดยาะรับปวดถึงจะอยู่ได้คุณหมอให้การรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาปฏิชีวนะนะคะต้องนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งละ7คืนถึงจะอาการที่เราเวลาป่วยเนี่ยก็คือมันจะทรมานมากค่ะเพราะมีไข้สูงแล้วก็ไม่มีแรงมีความรู้สึกเหมือนเราจะขาดใจนะคะเพราะแรงไม่มีเลยเพราะว่า มันหนาวแล้วแบบยังไงอ่ะคือมันลุกไม่ได้แม้แต่จะเข้าห้องน้ําหรือจะประยุงตัวเองไปขึ้นจักเตียงเนี่ยก็จะทรมานมากอะคะ่ะก็คือแต่ก็เต้นอยู่อย่างเนี้ยตลอดเวลาตลอดเวลาระยะเวลาสามปีที่รักษาที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะเมื่อมีอาการเนี่ยเราก็จะไปให้ยาปฏิชีวนะแต่ให้กลับมาแล้วเนี่ยอยู่ยังไม่ถึงเดือนก็จะเป้นอีกอะคะ่ะเต้นอยู่บ่อ,อ,อยๆไงก็ไม่หายก็คือคุณหมอรักษาตามอาการ จนกระทั่งได้มาทานปฏิปทินเซนร์จินนะคะก็ทานสีม่วงสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลหลังจากที่ทานเซนร์จินก,ก็ก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะเพราะว่ามันมันหายตอนไหนไม่สามารถบอกได้เพราะตั้งแต่ทานเซนร์จินมาเนี่ยตั้งแต่ปี2อง8าก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ไม่เคยมีอาการที่ที่เล่ามาทั้งหมดเลยอะคะ่ะก็หายเป็นปกติก็เลยมีความเชื่อมั่นมากๆว่า เซอรตินเนี่ยช่วยดูแลร,ร่างกายให้เราแข็งแรงแล้วก็น่าจะหายจากการอาการกลววไตอักเสบแล้วค่ะเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยก็ไม่มีอาการตัวนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลยค่ะแล้วสิ่งที่ได้ตามมาก็คือทําให้ตัวเองเนี่ยดูมีผิวพรรณดูเปล่งปังขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทานเซนิรตินค่ะก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นว่า ซนิตินคือสารอาหารระดับเซลล์ที่ดูแลเราให้แข็งแรงได้จริงๆควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกายป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะคะ